สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบนนำสิ่งทางใน YouTube หลักกระทักเพจครับกลับผมใจหนุ่มต้นคนบอกพ่อจากครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่น้องครับ หลังจากกลับมาบุรีรัมย์ครับพี่น้อง หลังจากกลับมาจากบุรีรัมย์ เดินทางมาเบิง คันน้อยอีกหนึ่งคันนะครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ขีดเก้า อาจารย์กี้ครับครับอันคันนี้นะครับ ทำการตักโอ้ลูกลั่งงามแห้งพี่น้องเอ้ย ลูกลั่งแดงๆครับ หินลูกลั่งงามครับอยู่ที่บ้านวังม่วงนะครับบ้านวังม่วง ตัวนี้ตำบลหยังนี่ตำบลนาหอมบ่นะครับตำบลนาหอมนั่นแหละ อำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ วิ่งงานขาย ในบ้านครับ หินนี่งามขนาด โอ้ย แดงๆครับพี่น้อง ลูกลั่งลูกลั่งให้นะครับ สนใจก็ติดต่อได้พี่น้องเด้อนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ แถวแถวอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับตอนนี้แล่นไปลงอยู่ที่ ขามอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับบ้านน้องสโน่พุ่นละ มันข้ามกลางน้องสโน่พุ่นครับ <laughs> เอาแต่ผู้ใดอยู่แถวนี้สิหัวจักนะครับพุ่นนะเพิ่งพี่น้อง งามคักนะครับคันนี้ก็ยังเป็นช่างเข็มนะครับ สร้างเข็มเฮ้าทำการครับ สำหรับคันนี้เจ้าชมพูนะครับ หาเบิ้งรถเทรลเลอร์คันใหม่นะครับสิบสองล้อที่ผมไปเบิ้งมาเมื่อวานหลังจากที่เดินทางไปดูที่ บุรีรัมย์นะครับอู่ชายใหญ่ก็ คงจะได้ มาเร็วๆนี้แหละนะครับบ่น่าสิเกินเดือนหน้าครับบ่เกินวันวาเลนไทน์นี่ได้เบิ้งแท้แน่นอนนะครับในย่นโฉมความงามนะครับสำหรับ เอ เจ็ดร้อย สวยๆของอู่ชายใหญ่นะ โอ้ใส่ดิน มาตรฐานนะครับแลนอีกเที่ยวละสองร้อย สองร้อยเศร้า <laughs> เอาไปแล้วช่างเข็มครับ โอ้คุณ มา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 ถอยมา เบาทักครับ เอ่อ หามือว่างๆนะครับมีมือ ว่างแล้วก็เดี๋ยวสิทำการไป ใส่ท่อพักให้ไหม <laughs> กันนี้บ่าวทักครับ โอ้ อ่า ท่ออยู่ใส่ ท่อล่ะ สวัสดีครับท่อล่ะท่ออยู่บ้าน
พออยู่เฮือนครับ
เดี๋ยวให้รถมันว่างๆเมื่อใดเราจะพาไปใส่เดี๋ยวเอาถอดเอาท่อพักอันนี้ออกแล้วก็ ใส่ท่อไหม
ซื้อภาคใหม่พู้นแหล้วครับมันจั่งดัง
ท่อพักก็มีอยู่อยู่ร้านสร้างอะสร้างแล้วมา หามือว่างมือแมคโครบริเฮ็ดงาน เมื่อใดแมคโครบริเฮ็ดงานหรือแมคโครเฮ็ดงานสะนะ
ครับ
ไปบอกไง อยากใส่ท่อไม้มาสั่นนะครับ <laughs> อยากใส่ท่อไม้ได้จัดให้ครับอยากแต่งรถ สำหรับผู้บ่าววัยรุ่นเนาะนะครับ น้องชายมาขับนะครับเอาเดี๋ยวจะจัดให้ให้มือได้ว่างนะครับส่งมาหันนี่ปีใหม่ครับบ่ได้มีเวลาที่จะ เฮ็ดครับ ก็ร้านสร้างกระยุดคือกันปีใหม่ เที่ยวละสองร้อยยี่สิบบาทปื้ย เห็นงามๆพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็ทักทายใจนมุท่อนครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งครับ <laughs> แต่ว่าเอาไปบ่ไปเด้อนะพี่น้องเอาไปไก่บ่ไปเด้อ <laughs> เอาใกล้ๆแถวอำเภอทุ่งศรีอุดมครับผู้ใดอยากได้ก็มานะครับผู้ใดอยากได้ก็มาเด้อมาเด้อนะครับ วันนี้รถแมคโครยืนอยู่ในร่มนะครับเหมือนซีเรียลเลยครับความห่อนก็ยังมีให้เห็น ต้องคงต้องเปลี่ยนออยกับเปลี่ยน หม้อน้ำนะครับเดี๋ยวหาเงินอีกจังหน่อยเสียสิเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสั่งให้เมื่อกี้อาจารย์กี้ก็ถามเอาไป บุญ แล่น้ำกันสี่คันครับพี่น้องทีมนี้นะครับวิ่งด้วยกันอยู่สี่คัน อันนี้เจ๋งหน่อย หน่อยทั้งคนหน่อยทั้งรถครับ <laughs> หน่อยทั้งคนหน่อยทั้งรถ กำลังทำการถอยเอา ไปยาวกับเพื่อนครับสี่เมตรกับกระบะสามเมตร ดังอิดอิดอิดเป็นอย่างน้อนี่เนาะ ขาวหน่อยผมคันนี้ สิบปีผ่านครับ สิบปีแล้วนะครับสำหรับคันนี้ กะยังใส่งานได้อยู่เนาะพี่น้องยังใช้งานได้ปกตินะครับ ถือว่าโอเคอยู่ เอ็ดไปน้ำสมไปพร้อมละ เพราะว่ามันรถเก่าแล้วนะครับ อันนี้ไม่อยากแต่งนะครับบ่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 อยากแต่งยังปานใด <laughs> แต่งได้ก็บ่ค่อยงามพี่น้องเอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่ในช่องอุบลดั้มซิ่งก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่นะครับฝากกดติดตามให้ ในช่องอุบลดั้มซิ่งให้น้ำแน่กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับ พอเดี๋ยวกำลังอกกำลังใจทีมงานเฮานะครับ แต่ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอันนี้ก็หลายวันแล้วไม่ได้เดินทางมาดูคันนี้นะครับคันนี้สิเป็นพ่อผมเบิ่งครับ ผมก็ยากอยู่ทั้งกระเป๋าแบตพุ่นละ ยากแห้งนะครับ <laughs> โอ้ยไปต่อรถสิบสองล้อครับ ซื้อสิบสองล้อมาคันหนึ่งกำลังทำการต่อเพราะท่านได้ใส่งานอยู่นะครับเมื่อนี้ถือตาสั่งร้อยเข่าซ้ำนะครับสองร้อยผม <laughs> ดีนะที่รู้จักกันนะครับไม่สั้นเนี่ยโอ้ยเป็นงานงอกครับ ความดีของการไปกินเหล้าครับไปกินเหล้าหัวจักกัน ข้าสั้นนั่นหัวจักกับอีกคนหนึ่งดอก ข้าสั้นนี่ไม่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> ก็เสียเงินซ้ำใดดอก ก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เมื่อวานได้ดูคลิปนะครับดูคลิปหลักกาโทรมาถามงานถามการนะครับมอบงานให้อยู่ประมาณจักสองร้อยถึงสามร้อยเที่ยวนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่มอบให้เด้อบ่ว่าจะเป็น เอ่อเสียออดนะครับบ่ว่าจะเป็นเสียเฮนะครับเอา ที่มอบงานมอบการในใจเอกนุ่มบุทรนะครับพอได้เห็นงานในการทีมงานหอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาได้เห็นงานต่อไป บ่ได้หยุดครับ มอบงานให้ก็ถือว่าหลายเติบนะครับ มีโอกาสจังค่อยเลี้ยงค่อยเอียงกันเฮานะครับสำหรับทีมงานผู้ใดมีงานมีการครับเอิ้นใส่เอิ้นหาได้เด้อนะครับทีมงานเฮาพร้อมบริการพี่บริการน้องเบิร์ดสมองสุบอนครับสิบสองล้อออกมานี่ทั่วเบิดนะครับ <laughs> บ่ไก่บ่ไก่ไปให้เบิดนะครับเอ้า ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าเราก็ไปทำงานหาเงิน <laughs> ซ้ำกันครับรถร่วมรถดำนะครับที่มาแลนน้ำผู้คนก็ว่าโอ้มาหาเงินเด้อนะครับบ่ได้มาหาหน่อใหม่ครับแมนครับแมนคำเพิ่นนะครับ <laughs> ผู้ใดก็มาเพื่อครอบครัวครับ โอ้อยู่ในนี่มีป่าพี่น้อง ตาหน่อยๆนี่มีป่าดิ ปุ่นยุบยับยุบยับอยู่ มาเลี้ยงสิบ่เสียซะบ่ <laughs> เอาอะไรครับอันนี้ซุปเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าวนะครับซุปเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าว ไปถามเพิ่นเบิ่งได้ยักเที่ยวแล้ว ได้ยักเที่ยวแล้ว ใช่ล่ะ ได้หลายเที่ยวแล้ววะสวัสดีครับ อู้คุณคุณ
ยี่สิบห้าแล้วครับ
ฮะ
ยี่เดียวแล้วครับ
ยี่สิบสี่ โอ้ ดีฟังบุญแลนมัดมือได้สิบหกเที่ยว
สี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วครับ เนี่ยครับ
มัน ถ้าพุ่นเลยแลน แต่เสาๆจะรอดมืดได้สิบหกเที่ยวสิบเจ็ดเที่ยว หก
เดี๋ยวละไหวครับ
<laughs> โอ้ยลอยกันของยาก เฮ็ดยากแง่นะพุ่น สู้
ใกล้ๆนี่ครับ
พ่อได้
ภาพมาก
แล้วก็พ่อได้เลี้ยนไปให้ละ
ครับ
ยืนจุดเงา พ่อได้หอดเครื่องก็เครื่องอยู่ อีกโดนมันได้แล้ว เอาเต็มเรียบร้อยครับซุปเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าว ไปแล้ว โอ้ยด่าก็ว่าพิษป่ะนี่ ด่าก็อ้าป่ะนี่ <laughs> โอ้ยไปแล้วครับ ด่าก็พิษ เอา เบิ่งฝีมือครับเบิ่งฝีมือการ ลอกหน้าก่อนนะครับ โอ้ เปลี่ยนงามแท้ อาจารย์ คุณนะนะครับว่ามัน เอารถไถเกียรเอา สุดยอดครับ เอาถือว่า ผ่านนะครับถือว่าผ่าน ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา <laughs> กับรถคันนี้รถคันเก่านะครับ หลายปีแล้วครับเจ็ดแปดปีครับสำหรับซานี่คันนี้เนาะ จนงวดจนหมดแล้วใกล้จะพังแล้วแหละแต่ก็ยังใช้ได้นะครับ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำแน่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีไม่ใช่มีเงินใส่ครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ